อืม จีหนังควย จับพริกก่อน ใหม่แล้ว อืม อืม มาพี่น้องมามื้อนี้ได้เมนู จีหนังเนาะพี่น้องเนาะจีหนัง จีหนังควายครับผม จีกินกับข้าวแซ่บๆนำกันมื้อนี้ โอ้หอมดีอยู่ เอ้า ก่อนจะไปกินข้าวก็เอาจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ เอากินข้าวแซ่บ สปักเสียนกับพริกหน่วย จีไปน้ำกินไปน้ำ อืม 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 แซ่บอยู่ครับผม อืม สัตดาได้สงวนโอ้แซ่บๆครับผมขอบคุณครับผมที่เขามาให้กำลังใจ <laughs> อืม ได้สมพักกินกับข้าวครับผมมื้อนี้ <laughs> อืม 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 ไก่ได้ที่แล้วครับผมไก่ได้ที่แล้ว อืม ลูกคึบๆแล้ว ของหากินยากเลยพี่น้องเด้อหนังนี่ อืม เฮ็ดให้มันใหม่ๆเลยมาทุบกินเที่ยเดียว โอ้นี่ อันนี้น่าจะได้ที่แล้วครับผม เดี๋ยวมาทุบให้พี่น้องเบิ่งเลย โอ้ย สากกับเบียร์ห้อยเสร็จแล้วบัด อืม อืม เอา ทุบเข้าไป อืม โอ้ยเข้ากันเพราะมันหยังได้บัดนี้ นี่ครับผมจะเป็นแนวนี้หนังควายเขาเห็นปะ ว้ากล้องมันอยู่ไกลเพิ่นมีคนจับ ให้เบิ่ง จีหนัง มึงกินก็ไป หนังหย่องๆกันพี่น้องเลย มันยังกี่เข่า จีหนังควยมากินก็ไป พริกหน่วยครับผมมื้อนี้ <laughs> อืม งับ อืม อืม ดุกกรุบ เขาบอกว่าจีต้องจีเห็นใหม่ๆเห็นไหม จีมันใหม่ๆเลย อืมเห็นมันดุกกรุบ โอ้แม่งเอ้ยถือผิดกู ชั่วแทน ให้บ้าง ให้มันใหม่ก็ยังกี่ทานไฟแนวนี่ เมียจ๋ากำลัง <laughs> อยู่ข้างในครับผมเมียจ๋า <laughs> อืม อืมจับอยู่ครับผมจับอยู่ สมพัก <coughs> อืม อืม ไอ้ที่เดี๋ยวผมทุบให้เบิ่งเลย อืม เห็นป่ะพี่น้อง จีหนังจีหนัง เออ หายตรวจตรวจ อืม โอ้ใหม่ขนาดได้ เดี๋ยวสุดใหม่ลงเนาะพี่น้องเนาะนี่สุดใหม่เฮา ลงจีใหม่ อืม ทุบ โอ้หอม โอ้ ของหากินยากเลยพี่น้อง กินกับข้าวจี้กินกับข้าวก็แซ่บ อืม อืม เบิ่งครับผมนี่นี่เป็นแนวนี่ ให้พี่น้องเบิ่ง นี่หนังเห็นปะ หนัง เออนี่จีหนังครับผม มามาพี่น้องมากินของกัน อืม เดี๋ยวจีหนังมันเนี่ยจีหนัง <laughs> จีหนังแจ่มพริกหน่อย อืม กินไปพริกไปครับ อืม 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 จีหนังครับผมจีหนังมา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 กินของกันครับผม อ่า <laughs> ขอบคุณครับผม <laughs> ขอบคุณพ่อพี่น้องที่เข้ามารับชมครับ โอ้ อืม อืม ป้ากันได้ยังกินข้าวแดงเนาะพี่น้องเนาะ คอมเมนต์มาบอกไงเด้อ <laughs> ข้างพี่ได้จีหนัง ครับ อืม
เธอทำอะไรอ่ะ
จีหนัง กินไหม <laughs> อืม หอมแสบอยู่พี่น้อง เพิ่นเฮ็ดเข้มพอดีไหม อืม อืม เฮ็ดแสบอยู่ หนังครับผม อืม อืม เป๊กบางๆ โอ้ ในบาดข้อแม่นรวดครับผมกินหยังก็แซ่บ <laughs> อืม อืม กับข้าวบ้านๆเฮานี่ก็แซ่บคักขนาด หนังมันสิหยาบเนี่ยพี่น้องแต่ผมว่ามันหอมมันแซ่บ อืม อืมคอมเมนต์มาเลย <coughs> โอ้ยสำหรับคน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อืม อืมแต่แซ่บแท้ จานหนังตีแม่นแม่นครับผมอืมดำย่อง ดำย่องนี่ต้องแม่นยาดองกันบ่ครับผมดำย่อง อืมนางลำย่องอืม แซ่บแซ่บมามามากินกันแซ่บอยู่จีหนัง อืม ได้ยังกินข้าวแดงเนาะ <laughs> อืม จีหนังกินข้าวมื้อนี่ อืม อืม ผ่านได้ยังกินข้าวครับผม อืม เมียจ๋าไปใส่น้อโอ้เมียจ๋ามัน เมียจ๋าช่วงนี้บ่ออกมาหรอกครับ <laughs> มันออกมาช่วงนี้จมรถควันหลาย <laughs> เจ็บตัวอยู่ข้างในครับผมเมียจ๋า ขอบใจหลายๆครับน้องโชคน้องโชค <laughs> ที่เขามาให้กำลังใจ <laughs> โทรศัพท์ก็อยู่ไกลครับ อืม ธัญญาพัฒน์วรารัตน์โอ้ เมียจ๋าอยู่ข้างในครับผม กับแก้มสั้นดีเลยนี่โอ้แม่นแม่นนั่น แม่น แม่นแม่นล่วงมามามานิกนิกพี่คุณหอม <laughs> กับแก้มสั้นดีเลยนี่ อืม กินผู้เดียว เหงาจักหน่อย อืม อืม จีหนังแก้มพริกหน่วย อืม พริกหน่วยเขาครับผม ผมมากินก็ไป หนังควย แต่ว่าสมผักเบิดแล้ว อืม สมสมพิษลูกเมี่ยงลำลำ ซื้อมาแต่ใส่นอแต่แซ่บแซ่บมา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 กินน้ำกันเมีย พี่สาวสมพิษลูกเมี่ยงลำลำอืม อืม ไปเจอในหมู่บ้านแฟมิลี่ ซิตี้ครับผมมาเศร้าเนี่ย ไปซื้อแต่เศร้าเลย บ่ตั้งใจจะไปซื้อหรอก บังเอิญมาเห็นไปซื้อเขาเห็นก็ได้ซื้อมากินครับผม อืม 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 โอ้ เห็นไหมพี่น้อง อืม เอาแบบขีทานไฟแนวนี้ได้ อืม อืมจนจนใหม่พี่น้องเอ้ยจนใหม่ว่าเดียวนี่อืม จนเดียวแต่กี่ทานว้าสิหลายของเบิด อืม ใหม่จนบ่เห็นเอียงเลย ขอบคุณนะครับผมขอบคุณไว้พี่น้องครับที่เขามาคอมเมนต์ให้กำลังใจเนาะพี่น้องเนาะ สิหน่อยก็สิหลายก็ ถือว่าเป็นกำลังใจให้เป๊กก่อนแดกครับผม สำหรับมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับผม เนาะคลิปหน้าเฮาไว้พ้อกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อขอบคุณครับผมที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ครับผม เอา มือใหม่ค่อยพ้อกันครับผม โอ้ ขอบคุณขอบคุณ อืม อืม